เรากังวลอยู่แล้ว แต่ไม่ต้องคิดมาก วันไหนนึกอยากเป็นเด็กก็เป็นเลย หรือวันไหนที่ต้องทำเป็นผู้ใหญ่ก็ทำไป ไม่ต้องรับร้อน ไม่จำเป็นต้อง perfect หรือคิดว่าตัวเองต้องเป็นผู้ใหญ่อยู่ตลอดเวลา เราแค่ปล่อยใจสบายๆเจอน้องดีสุด ไม่มีอะไรจ้า แค่กลับ แค่กลับมาได้ครั้ง ขอบคุณนะครับ ก็คือจะพูดไงดีอะแบบอ่าอันนี้แบบ deep talk นิดนึงเกี่ยวกับ topic นี้อะไรเงี้ยก็แบบเอ่อคือ จะพูดไงดีอะมันก็มีช่วงที่เจมกดดันตัวเองมากๆอะแหละแบบ ทุกคนก็น่าจะรู้เนาะแบบเป็นเหตุการณ์ไหนอะไรอย่างเงี้ยเจมก็รู้สึกว่าแบบเออเราจะต้องเก่งมากขึ้นกว่านี้ เราจะต้องแบบ คือทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่แหละแบบ คือเราไม่อยากเก่งแข่งกับใครเลยเว้ยเราอยากแข่งกับตัวเองมากๆ เรารู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างที่เราทำเรา เราไม่ได้ทำเพื่อที่จะให้เราเก่งกว่าคนนู้นเก่งกว่าคนคนคนนี้อะไรเงี้ย เราทำมันเพื่อเราอยากให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่เราเก่งขึ้นจริง ๆ อะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องทักษะอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ แต่มันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เครียดเท่ากับไอ้แต่แต่ก่อนแล้ว เพราะว่าไอ้แต่แต่ก่อนที่เจมแบบ เอ่อทำอะไรเงี้ย มันก็มีทั้งมันมันมีทั้งคนชมและคนด่าใช่ไหมแต่เหมือน เออไอ้กระแสทางลบก็จะเยอะกว่าแล้วเรามันทำให้เจมแบบเสีย self ไปเลยกับการที่เจมจะทำในสิ่งที่เจมชอบอะไรเงี้ยแบบเสีย self หนักมากจริงๆนะทุกคน มันมันเคยถึงขั้นที่แบบว่าเจมกำลังแบบลองร้องเพลงอยู่แล้วเจมก็หยุดร้องไปอะแบบทั้งนั้นที่เจมก็เหมือนเราก็กำลังแปรงฟันหรือเรากำลังร้องเพลงอยู่ในห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกแบบจู่ๆมันก็มันก็รู้สึกแลบขึ้นมาในใจว่าแบบ เออแบบ ก็นั่น เออก็นั่น นั่นนั่นแหละ ก็นั่นแหละ ก็แบบมันก็รู้สึกแบบ เออแบบ บางบางคนเขาพูดอะเขาไม่คิดอะไรหรอก แต่ว่าคนที่มันได้รับสาร หรือว่าคนที่เขาแบบมันได้ยินอะมันมันจำไม่เคยลืมเลยนะแบบบางทีเขาอาจจะพูดกับเราอย่างเงี้ยแบบพูดแค่ห้านาที อีกห้านาทีเขาก็ลืม แล้วก็ไปพูดเรื่องอื่นแล้วอย่างเงี้ย แต่คนที่ยืนรับทุกๆอย่างมันมันจำได้หมดอะใช่ แต่แบบว่า มันอยู่มีอ่ามันก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งก็ที่ที่ราชบุรีแหละ ที่เจมรู้สึกว่ามันทำให้เจมแบบปลดล็อกหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยก็คือ เจมพูดตรงนี้เลยนะว่า ทุก ๆ อย่างที่เจมทำอะเจมตั้งใจทำมาก ๆ แบบ ไม่ว่าจะเป็นในบริบทหรือว่าเป็นในหน้าที่ไหน เจมเป็นคนที่ตั้งใจทำผลงานของเจมมากๆเพราะเจมรู้สึกว่าเจมไม่อยากที่จะดูถูกคนดูหรือว่าคนที่เขาแบบ support เราอะซึ่งอันนี้เป็นไอ้คติประจำใจของเจมเลยว่าแบบทำอะไรคือทำให้ทำให้มันสุดเลยอะคือแบบทำให้มันสุดมันจะได้แบบไม่ต้องไปเสียดายไอ้ทีหลังว่าแบบเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ทำแบบนี้วะไอ้ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเจมมันอ่าซึ่งเหตุการณ์ที่ราชบุรีมันทำให้เจมคิดว่า เออ คือเจม ชอบสิ่งที่เจมส์ทำนะตอนนั้นมากมากมากการที่เจมส์ได้ร้องเพลงนั้น แล้วก็การที่เจมส์ได้แรปเพลงนั้นหรืออะไรก็ตามแต่เจมส์รู้สึกว่าเจมส์ทำเต็มที่แล้วเจมส์รู้สึก เจมส์ โอเคกับผลงานชิ้นนี้มากๆ แต่สุดท้ายแล้วปุ๊บ เอ่อ คนที่เคยแบบว่าเราคนที่เคยแบบนู่นนี่นู่นนู่นนู่นนี่นั่นเราอะไรประมาณเนี้ย คือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เรา เราพัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วนะแบบเราพัฒนาตรงจุดนี้ข้อเสียของเราแล้วนะอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้กลับมาเห็นอะไรเราเลย มันเลยทำให้เจมรู้สึกแบบว่าโอเคถ้าแบบเขาไม่ ใครจะไม่ชอบเจมหรือใครจะอะไรก็ตามแต่คือต่อให้เจมจะพิสูจน์ตัวเองหรือทำตัวเองให้มันดีมากแค่ไหนเขาก็ไม่มีวันมองกลับมาเพราะเขาไม่ชอบเราตั้งแต่แรกแล้ว แต่มันเป็นวันที่เราล้มแล้วเขาก็ วนกลับมาหาเรา แล้ว ก็ผสมโลงนู่นนี่นั่นไป เหมือน เหมือนเขาได้ความสะใจจากตัวเราไปอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ดันไปคิดว่าแบบเขาคงจะอยากให้เราพัฒนาละมั้งอะไรเงี้ยแต่พอเราทำให้แต่พอเราทำมันได้แล้วอย่างเงี้ยในในในอ่าในจุดจุดหนึ่งอะไรเงี้ย คนเหล่านั้นเขาหายไปไปไหนก็ไม่รู้ เจมก็เจมก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออันนี้แบบเราแบบเรา อ่ะก็เลยรู้สึก ปลงกับเรื่องนี้ได้มากขึ้นว่า บางคนเขาไม่ชอบเราอะ ต่อให้เราจะทำดีแทบตายแค่ไหนทำตามเขาพยายามทำให้เขาเห็นมากแค่ไหนอย่างเงี้ย เขาก็ไม่มามองเราอยู่ดีเพราะเขาไม่ชอบเราเราก็เลยรู้สึกแบบว่าเออแล้วเราจะแบบไปทำแบบนั้นให้คนพวกนั้นเห็นเพื่ออะไรวะอะไรเงี้ยทำไมเราถึงแบบ เออเราหันมาโฟกัสกับคนที่เขารักเราจริงๆดีกว่าไหมคนที่เขาแบบพร้อม support กับเราคนที่ชอบในสิ่งที่เราเป็นไม่ได้ชอบในในอ่าชอบในสิ่งที่เราเป็นเป็นเราไม่ได้ชอบในสิ่งที่เราเป็นคนอื่น ก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็ สุดท้ายปุ๊บมันก็ มันบางบางคนเขาไม่ได้อยู่กับเราไอ้ตลอด มันก็แบบว่าห่างหาย ห่างหายตายจากกันไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเขาแค่แวะเข้ามาแล้วเขาก็ไป ถูกปะ นี่ ธรรมะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเจมเป็นคนที่แบบ เจมเป็นคนที่ มันไม่รู้สิคือเจมรู้สึกว่าเจมแบบ เจมเป็นคนที่รับอารมณ์จากคนอื่นได้ง่ายมากๆเป็นคนอ่านอารมณ์ของคนออก ค่อนข้างที่จะ ระดับหนึ่งเลยอะ แล้วแบบว่าพอเราแบบพอเราได้รับอารมณ์จากคนอื่นมาเยอะๆอย่างเงี้ย มันทำให้เหมือนกับ เราแบบ เรา overload อะ เรา error อะ จนเรารู้สึกว่าเราสับสนว่าเราควรไปในแนวทางไหนดีเพื่อที่จะให้เขารู้สึกดีกับเรา แต่สุดท้ายแล้วปุ๊บ พอเราเลือกที่จะฟังคำแนะนำจากเขา เลือกที่จะพัฒนาตัวเอง เลือกที่จะบอกข้อเสียกับคุณครู หรือว่ากับใครก็ตามแต่ที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราว่าเอออันนี้แบบผมโดน feed feedback มาว่าผมเป็นแบบนี้นะ ผมทำไปแบบนี้นะ แล้วผมแบบเออผมควรแก้จุดๆไหนบ้างอ่ะอันนี้เจมพูดจริงๆเจมเอา feedback พวกนั้นเอาไปบอกกับทางคุณครูที่เขาสอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเต้นหรือเรื่องร้องหมดเลยอะไรเงี้ยเพื่อที่เจมจะได้แบบรู้ว่าจุดบอดของเจมมันคืออะไร แล้วพอเจมแก้มันได้แล้วอะคนเหล่านั้นที่เขาแนะนำเราเขาไม่ได้กลับมาชม ไม่ได้กลับมาอะไรเราเลยเจมก็เลยทำให้เขาเอ่อมันเจมเจมก็เลยทำเอ่อเจมก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าสมมติว่ามันเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบแบบนั้นนั้นอีกอะไรเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าเขากลับมาอีก กลับมาใน feedback คล้ายๆเดิม เจมก็รู้สึกว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นคำแนะนำที่เจม เจมไม่เก็บมาคิดละเจมก็แบบอืมโอเคเห็นไหมตอนที่เราทำดีแล้วก็ไม่ได้กลับมา แต่สุดท้ายพอเราทำไม่ดีก็กลับมา ไม่เห็นพูดถึงเราในพื้นที่อะไรของเขาเลย มีแต่คำด่า มีแต่คำว่าเจก็เลยแบบมันเขาก็คงจะไม่ใช่คนที่หวังดีกับเราจริงๆอะไรเงี้ยหวังดีประสงค์รักขอเธอประจักษ์หัวใจแค่เพียงได้ชิดใกล้ได้ห่วงใยเธอเท่านั้นโอเคทุกคน ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนละ นี่แบบเผลอหลับไปยังไม่ได้อาบน้ำเลยเหนียวตัวสุดๆ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ แล้วก็ฝากด้วย ฝากอะไรอ่ะ <laughs> อ๋อผมก็พูดไม่ได้อีก เอาเป็นว่าอยู่กับเราไปนานๆนะแกหันมาโฟกัสกับพวกเราก็พอนะ พวกเรารักแกที่เป็นแก ไม่ว่าจะเป็นยังไงเราก็รักแก เราภูมิใจในตัวแกทุกเรื่องแหละ เห็นทุกความพยายามของแกนะ รักนะเจมเจมรักเหมือนกัน คือพูดตรงๆอะเราก็โฟกัสแต่พวกแกเว้ย เราแบบ เราคือ นี่พูดตรงๆนะ เราจะดีใจทุกครั้งที่เวลานี่มีคนมาหาเราตามงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แบบถือป้ายไฟ ถือพัดเราหรืออะไรเราก็ตามแต่ เวลาเราหันไปเจอทุกคนอะเราจะรู้สึกอุ่นใจมากๆ บางบางคนมาบ่อยมากจนเราจำหน้าได้แล้วก็มี คือเราเป็นคนที่แบบว่าเราจำหน้าได้แม่นเว้ยเราเป็นคนที่จำรูปลักษณ์จำหน้าอะไรแบบนี้ได้แม่น แต่เราเป็นคนที่จำชื่อไม่แม่นเลย มันมันเหมือนกับแบบว่า คือมันไม่ใช่ว่าเราแบบเราไม่อยากจำนะแก แต่คือเหมือนกับอยู่ในหัวเรามันคิดอะไรหลายอย่างเยอะมากๆแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องชื่อมันเป็นแบบเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่ในหัวเราไว้ตลอดเวลาเลย เราก็เลยแบบ เราจะเก่งเรื่องเกี่ยวกับการจำภาพมากกว่า แต่การจำชื่อการที่แบบมันเป็นแบบเป็นนามธรรมอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยเก่งเลย ใช่ แต่ไม่ต้องห่วง คือเจมก็เห็นนะแบบบางบางคนถามว่า เออ เจมส์จำชื่อพี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเจมส์ก็จะพูดไปตรงๆว่าเจมส์จำชื่อพี่ไม่ได้แล้วเจมส์ก็ไม่ชัวร์ว่าแบบเจมส์จะพูดถูกไหมแต่เจมส์จำหน้าพี่ได้เจมส์เห็นพี่แบบไปงานนู้นไปงานนี้ไปงานนั้นอย่างเงี้ยคือเจมส์จำได้แม่นทุกคนไม่ต้องห่วง การที่คือจะพูดไงดีอะการที่จำชื่อได้มันก็ใช่คือมันก็ใช่แหละมันเป็นการใส่ใจอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากให้เข้าใจนะแกว่าเราเจอคนมาเยอะมากๆแบบเราแบบเราไม่สามารถจำชื่อทุกคนได้หมดจริงๆอะไรเงี้ยแต่เราจำได้ว่าคนเอ้ยคนคนนี้มาอีกแล้วคนนั้นมาอีกแล้วแล้วเราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบเราอุ่นเราอุ่นใจอะมันเหมือนกับเราไปในที่ที่แบบมีคนของเราอยู่อะไรเงี้ย ไม่อยากให้น้อยใจนะ แกอย่าเอาคลิปตอนท้ายงานที่ถ่ายเป็นแฟนไปลงนะถ้าลงก็เบลอหน้าให้หน่อยนะสวยทุกคน ไม่ต้องห่วง ด้อมเจซี่สวยทุกคนอยู่แล้ว เราเชื่อ โอเคทุกคนเดี๋ยวเจมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับก็คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะ เดี๋ยว ไว้เจอกัน วันนี้นะครับก็ อ่า วันอัน 午安おやすみなさい and อะไรนะ おやすみなさいซันเจโย Good night จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย